สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แหลมกกอกในตอนเย็นของวันนี้นะคะ ขณะที่ทำคลิปอยู่นี้คือ 17 นาฬิกา มาหยอดน้ำกรดตอน 17 นาฬิกา กรีดตั้งแต่ตี 2 ไปถอนมันนะคะ เอามันขึ้นรถ เพิ่งจะเสร็จตอนจะ 4 โมง แล้วมาคนเดียวนะคะ วันนี้ตาสิงห์ไปเข้าเวร น่าจะหยอดไม่เสร็จนะคะ เอาครึ่งหนึ่งก่อน รอตาสิงห์มา น่าจะมาหยอดอีกครั้งตอน 2 ทุ่ม ปาดอะไรชีวิต เป็นหวัดก็เป็น งานก็ต้องทำ ร้องไห้ดีไหม เผื่อมีคนสงสารในความขยัน มีแต่คนสมน้ำหน้าใช่ไหมคะ คือรู้อยู่ว่าไม่สบาย แต่ก็ยังทำงาน ไม่รู้จักพัก ไม่มีใครสงสารหรอกแม่แหลมว่า อันนี้คือนั่งพักนะคะ ได้แล้วกี่แถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้แล้วห้าแถว เอ้ย สี่แถว สามแถว แถวนี้เป็นแถวที่สี่ เหลือด้านนี้นะคะนี่ เหลือด้านนี้ อันนี้คือฝั่งของแม่แหลมนะ ฝั่งตาสิงห์กรีดด้านโน้นนะคะ ยังไม่ได้หยอด แล้วก็คาดว่าจะไม่ทันนะคะ น่าจะมืดก่อน ฝั่งด้านนี้ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะคะ กลัวจะมืดก่อน เดี๋ยวมืดก็กลับไปก่อน ตาสิงห์กลับจากเข้าเวรแล้วค่อยมาหยอดอีก มันก็ถอนไว้นะคะ ตั้งแต่เมื่อวาน ถ้าไม่ไปเอาขึ้น ก็จะหัวแห้งหัวหืด แล้วมันก็ราคาลงอีกแล้ว ใกล้จะช่วงปีใหม่มันก็จะลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางหรือมัน ยางนี่ขี้ยาง อันนี้คือขี้ยางนะคะนี่ จะอยู่ที่ราคา เขาเพิ่งขายไปนี่ 24 บาทนะคะ ราคาขี้ยาง ยางก้อนถ้วยเนี่ยค่ะ 24 บาท มันก็ได้ยินว่าลง 3 บาท 75 นะคะ จาก 4 บาท 20 สรุปก็คือเราไม่ทันนะคะ ไม่ได้จ้อย 4 บาท ไม่เป็นไรนะคะ เป็นอะไรที่เราเลือกไม่ได้ งานเยอะงานยุ่ง โอ้ นักธุรกิจใหญ่ แหลมทองการยาง แหลมทองการแป้งมันสำปะหลัง ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะคะ ไม่มีแรงไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาด้วย คือมันหมดพลัง คือนั่งพักไปด้วยนะคะ นั่งพักไปด้วย หยอดน้ำกรดไปด้วย เหนื่อยแค่เหนื่อยตรงไหนก็พักตรงนั้น ก็เลยทำคลิปซะเลยนะ ดีกว่านั่งพักเฉยๆ ไม่มีคลิปอะไรจะลงนะ โน่นนะคะ เถียงแม่แหลมจะอยู่ตรงโน้น เนี่ย เจ้าเปาโตแล้วนะคะนี่ เปาเปามานี่ <laughs> จะมานำก้นอยู่ตลอดนะคะ จะมาลาดตระเวน ข้าวเม่า ข้าวเม่ามานี่ อันนั้นคือข้าวเม่านะคะนะ โอ้ ไม่ใช่ข้าวเม่า อันนี้คือหมองไหม้ อันนี้อั่งเปา อั่งเปา อันนี้หมองไหม้ หมองนะ เจ้าหมอง นี่ค่ะ จะมาเฝ้า จะเดินนำก้น เวลาหยอดน้ำกรด จะอยู่ที่นี่นะคะ ไม่ได้เอากลับไปบ้านด้วย เอากลับไปบ้านด้วยก็เรียบร้อยค่ะ โดนรถเหยียบ บ้านอยู่ติดถนน ให้เขาเฝ้าสวนยางนี่ถูกต้องแล้ว ก็เลาะอยู่บริเวณนี้ค่ะ ลงไปสวนแม่สกายบ้าง แม่สกายให้อาหารบ้าง เนี่ย <laughs> เจ้าหมอง เจ้าหมอง เจ้าหมองมาหยอดน้ำกรดช่วยแม่หน่อยเร็ว แม่อาการโคม่ากะทันหัน เสียงจะเซ็กซี่มาก นี่แหละค่ะ ค่ำแล้ว เดี๋ยวหยอดน้ำกรดต่อก่อน นี่คือ 5 โมงนะคะ 5 โมงแล้ว แต่กว่าอัพคลิปเสร็จนี่ไม่รู้กี่โมง ชั่วโมงหนึ่งไม่รู้จะอัพเสร็จหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเน็ตแม่แหลมไม่ค่อยแรง ถ้าไปฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งที่นานี่จะแรงอยู่ มาฝั่งนี้ ฝั่งผาแอกนี่เน็ตจะไม่ค่อยแรงนั่น กลับเข้าไปเถียงแล้ว หมอง หมอง เจ้าหมอง เจ้าหมอง มาเฝ้ายาม เนี่ยค่ะ ยังเหลืออีกโน่นนะคะ อันนี้คือครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งหนึ่งนี่เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้าแถว อันนี้คือจะหยอดลงไปนะ หยอดลงไป หยอดน้ำกรดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ มาทักทายค่ะ วันนี้คงจะไม่ได้ไลฟ์สดก็หมดพลัง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ